สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ เงินดิจิทัลห้าแสนล้าน ขึ้นชื่อว่ามหาโจรต้องปล้นให้ได้ เรื่องการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทถึงแม้จะมีเสียงคัดค้านมากกว่าเสียงสนับสนุน รัฐบาลก็ไม่ฟังจะเอาให้ได้อย่างเดียวเหมือนมีผลประโยชน์แอบแฝง ดี เอ็น เอ เดียวกับทักษิณชินวัตรที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนเชิงนโยบาย อันก่อให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันอย่างมโหฬารเมื่อครั้งรัฐบาลไทยรักไทยในอดีต โครงการประชานิยมแบบทักษิณการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนี้ก็เช่นกัน เงินก็ไม่มีแต่ยังดันทุรังที่จะแจกให้ได้ ถ้าจะแจกหรือเอากันให้ได้กันจริงๆก็มีข้อสงสัยอีกว่าทำไมไม่แจกเป็นเงินบาททำไมต้องเป็นเงินดิจิตอลที่จะต้องแลกกลับไปกลับมาถามว่าใครได้ประโยชน์จากการแลกเปลี่ยนนี้ เสียงคัดค้านเห็นว่าการแจกเงินเป็นเงินดิจิตอลมีแต่จะสร้างปัญหาเมื่อเทียบกับการแจกเงินสด ซึ่งนอกจากประชาชนจะไม่สามารถใช้จ่ายได้ตามปกติแล้วการใช้จ่ายในเรื่องอื่นๆท่ามกลางสถานการณ์ของแพงทั้งแผ่นดินนับตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้เข้ามาบริหารประเทศ ก็ยังมีข้อห้ามอื่นอีกเช่นการจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าเน็ตค่าซื้อแก๊สหุงต้มหรือแม้แต่นำชำระหนี้ทั้งๆที่เป็นความจำเป็นและเป็นปัญหาเดือดร้อนของประชาชนแต่ไม่สามารถนำเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนี้ไปจ่ายได้ เงิน ห้าแสนล้านบาทไม่มีอยู่ในมือแต่พรรคเพื่อไทยได้ไปสัญญาหาเสียงไว้ตอนก่อนเลือกตั้งเหมือนการตกเขียวว่าจะให้ ครั้นจะออกพรบเงินกู้ก็กลัวติดคุก จึงใช้วิธีซิกแซกจะไปปล้นเงิน หนึ่งจุดเจ็ดสอง แสนล้านบาทจากธกสมาผสมกับเงินงบประมาณรายจ่ายของแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ครบ ห้าแสนล้านบาท พอธกสมีความเคลื่อนไหวและหวั่นวิตกเรื่องสภาพคล่อง และมีข่าวว่าคนจะแห่ไปถอนเงินออกจากบัญชีธนาคาร ปรากฏว่านายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่ตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้มาเจ็ดเดือนง่วนอยู่เรื่องเดียวแค่เรื่องเงินดิจิตอล เหมือนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทก็ว่าได้ โดยยืนยันว่าเรื่องของสภาพคล่องไม่น่าเป็นห่วงเพราะธกส.สามารถบริหารจัดการได้ ส่วนการชำระเงินคืนก็เป็นไปตามกลไกของงบประมาณที่รัฐบาลจะต้องมีกลไกในการชำระคืนตามมาตรา ยี่สิบแปด ให้กับธกส.ในแต่ละปี ฟังแล้วก็ได้แต่เอวังวังเวงใจแทนธกส ซึ่งแม้เวลานี้จะมีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ สองจุดสองหก ล้านล้านบาท ปีหนึ่งหนึ่งมีรายได้จากการดำเนินการประมาณ เก้าหมื่น กว่าล้านบาท หากลบกลบหนี้แล้วเหลือกำไรสุทธิประมาณ แปดพัน ล้านบาท แต่ที่ถือว่าเป็นปัญหาก็คือธกสเองก็มีหนี้ถึง สอง ล้านล้านกว่าบาท มีสภาพคล่องจากเงินฝากเพียงแค่ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทเท่านั้น ขณะที่มีสินเชื่อถึง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท และที่สำคัญ ธกสยังต้องดำเนินโครงการช่วยเหลือเกษตรกรตามนโยบายของรัฐบาลทุกรัฐบาล ที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ผู้เปรียบเสมือนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทบอกว่า เรื่องของสภาพคล่องธกสไม่น่าเป็นห่วง ซึ่งเป็นการให้สัมภาษณ์ล่าสุดที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนั้น เหมือนพูดขอไปที เพราะเงิน หนึ่งจุดเจ็ดสอง แสนล้านบาทของธกสที่จะถูกปล้นมาแจกเป็นเงินดิจิตอลล้วนมีต้นทุนอันจะส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องของธกสอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และเวลานี้ธกสมีสินทรัพย์สภาพคล่องที่ปราศจากผูกพันเพียงแค่ สองจุดเจ็ดแปด แสนล้านบาทเท่านั้น อีกทั้งเรื่องการชำระคืนธกสตามที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์อ้างว่าการชำระเงินคืนก็เป็นไปตามกลไกของงบประมาณนั้น จะใช้หนี้คืนธกสได้หมดในปีไหน สุดท้ายก็จะกลายเป็นหนี้สินที่เพิ่มพูนขึ้นเป็นดินพอกหางหมู ซึ่งณเวลานี้รัฐยังคงค้างชำระหนี้คืนให้แก่ธกสเป็นจำนวนเงินถึง หกแสน กว่าล้านบาท เฉพาะหนี้จากการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่รัฐต้องตามชดใช้ยังคงค้างจ่ายอยู่อีก สองแสน กว่าล้านบาท จากยอดทั้งหมด เก้าจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาท ซึ่งเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เคยเปิดเผยกลางสภาในการชี้แจงร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา โครงการจำนำข้าวขาดทุน เก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท รัฐบาลนี้ตั้งงบประมาณชำระหนี้ไปแล้ว เจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ยังคงเหลือเงินต้นและดอกเบี้ยอีก สามแสน ล้านบาท ความจริง ถ้าจะให้ดีเหมือนที่พรรคเพื่อไทยและ ดี เอ็น เอ ทักษิณชอบตีปี๊บเปล่าประกาศกัน วันใดที่รัฐบาลเศรษฐาทวีสินใช้หนี้ธกสที่เหลืออีกกว่า สองแสน ล้านบาท ซึ่งรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรถ่ายเรี่ยราดไว้หมดสิ้น ก็ควรจะประกาศเหมือนที่เคยโกหกพกลมว่ารัฐบาลพรรคไทยรักไทยที่มีนายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นคนชำระหนี้สินคืน ไอ เอ็ม เอฟ ได้หมดสิ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทั้งที่รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ของนายชวนหลีกภัยควรจะต้องเป็นผู้ประกาศว่าตนเองทำสำเร็จ เพียงแต่รัฐบาลนายชวนหมดวาระไปก่อนหน้ารัฐบาลไทยรักไทยเพียงไม่กี่เดือนจึงถูกตีกินผลงานไปอย่างหน้าตาเฉย จะว่าบุญหรือบาปก็ตามธกสหรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนั้นเหมือนโรงรับจำนำแต่เป็นโรงรับจำนำที่ลูกค้ารายใหญ่คือรัฐบาลมักจะใช้บริการโดยไม่มีของมาจำนำมาเป็นเครื่องประกัน เอะอะอะไรก็ใช้บริการธกสให้จ่ายเงินล่วงหน้าในการดำเนินนโยบายตามที่รัฐบาลสั่ง ซึ่งเงินจำนวน หนึ่งจุดเจ็ดสอง แสนล้านบาทที่จะถูกปล้นมาแจกตามโครงการดิจิทัลวอลเล็ตก็เช่นกัน หนี้ส่วนนี้ถือเป็นภาระทางการเงินของสาธารณะเพียงแต่รัฐบาลไม่ได้ใช้เครื่องมือทางการเงินในการกู้ยืมมาโดยตรงแต่ใช้วิธีการซิกแซกแบบลับลวงพลางเป็นการตบตาซ่อนเงื่อน ต้องดูกันต่อไปว่าจุดจบของโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทจะเป็นประการใดพรรคเพื่อไทยเจ้าของนโยบายที่สัญญาว่าจะให้ดิ้นทุกวิถีทางที่จะเอาให้ได้ ซึ่งล่าสุดเมื่อวาน ยี่สิบสาม เมษายน ก็ไปลากหัวหน้าพรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาลผสมอาทิอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐวราวุฒิศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาและพันตำรวจเอกทวีสอดส่องหัวหน้าพรรคประชาชาติมายืนโชว์ตัวหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีพร้อมแถลงว่า คณะรัฐมนตรีเห็นชอบหลักการกรอบโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ต นายเศรษฐาทวีสินกล่าวว่าส่วนข้อห่วงใยใดๆเช่นประเด็นอำนาจหน้าที่ของธกสได้สั่งการหากมีประเด็นข้อสงสัยใดๆให้ส่งเรื่องไปสอบถามอย่างกฤษฎีกาซึ่งทุกๆพรรคร่วมรัฐบาลเห็นชอบในหลักการของโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตดังกล่าว และยังไม่ทันที่สื่อจะซักถามลงในรายละเอียดต่อนายเศรษฐาก็รีบตัดบทจบการแถลงข่าว ทำให้แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลถึงกับหัวเราะและต่างเดินแยกย้ายกันออกไป ส่วนสื่อไม่ลดละพยายามถามต่อแต่นายเศรษฐากล่าวแต่เพียงว่าจะพูดเรื่องอื่นต่อเรื่องนี้จบแล้วโอเคนะครับยังมีเรื่องอื่นอีกเยอะ ดูรูปการแล้วเห็นทีว่าเรื่องการแจกเงินตกเขียวดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนี้เชื่อว่าที่สัญญาว่าจะให้ได้ภายในไตรมาสที่สี่ในช่วงปลายปีนี้นั้นอาจจะต้องร้องเพลงรอไปอีกนานยังมองไม่เห็นอนาคตครับ รุ่งเรืองปรีชากุล ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ